มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดยอดกฐินน้ำตาล ชลิตา รำบวงสรวงพญานาค 5 เศียร วัดป่าภูจันทร์หอม แฟนๆ แห่อนุโมทนาบุญนะคะ เมื่อนักแสดงสาวน้ำตาล ชลิตา ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินถวาย วัดป่าภูจันทร์หอม วังพญาอนันตนคราช จังหวัดอุดรธานี พร้อมทั้งรำบวงสรวงถวายองค์พญานาค 5 เศียรสีชมพู โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ ขอบคุณชุดสวยๆ โดยยอดกฐินที่ได้ทอดถวายเป็นจำนวนเงิน 731,026 บาท 50 สตางค์ ซึ่งมีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนาบุญด้วยเป็นจำนวนมากค่ะ ทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ